ดูค่ะ นี่จ้า อลังการงานช้างมากทุกคน อลังการงานช้างสุดๆ ค่ะ ไม่แค่นี้นะคะทุกคนค่ะ ต้อจะให้ดูเซิบๆ ดูแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ให้ดูเซิบๆ แป๊บหนึ่ง ต้อถึงบอกทุกคนว่า มาเอาเห็ดออกจากป่าซอยต้อแน่ มาแบกเห็ดซอยแน่ค่ะ เบิ่งจ้ะ นู่นพี่น้องจ๋า พาหม่น พาหม่นต้นไม้ ป่าเพๆ ป่าพังๆ แต่อลังการสุดๆ นะคะ นู่น เหลืองไปนู่นค่ะ ดูค่ะ สุดยอด ดินแดนทองคำพี่น้อง ดินแดนแห่งทองคำจ้ะ มาเก็บกันเลยเนาะค่ะ ไปดูตรงนี้ค่ะ ไปดูความสวยงามตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นกันหรือยัง กันหรือยังคะทุกคนคะ ดูค่ะ มันจะอลังการสุดๆ เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ต้อเว้าหยังบ่ได้ คือแบบว่า เหลืองเต็มป่า สีทองอร่าม ดอกใหญ่นำจ้า ดูดอกมัน ดูดอกเห็ด ต้อให้ดูดอกเห็ดค่ะ เบิ่งแน่ ดูค่ะทุกคนค่ะ ดูค่ะ พาไปดูจุดแจ็คพอตอีกนะคะทุกคน ลุ้นไปนำกันจ้า พุ้นจ้า แจ็คพอตจริงๆ อยู่ใต้หญ้าเด้อค่ะพี่น้อง เต็มไปพุ้น พาทุกคนเดินดู เดินดูก่อนแล้วค่อยเก็บ จุดนี้กำลังสวย จุดนี้บ่นั่น บ่ โอ้ กล้องมันติดบ้างหนึ่ง ไม่รู้เป็นอะไร ต้อกะคานจนว่าปวดขาเข่าเบิดแล้วจ้ะ ขาเข่าอัน คานนำดินนำหญ้านำจั่งซี้หลายก็ได้ บ่นึกบ่ฝันว่าสิมาเจอเห็ดหลายขนาดนี้ค่ะพี่น้องจ้า บ่นึกว่าสิหลายขนาดนี้ ถุงสุดท้ายแล้วค่ะ เต็มถุงนี่ก็บ่มีแนวใส่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เต็มถุงนี่ก็สิได้ออกจากป่าเนาะจ้ะ มันไม่มีถุงใส่แล้ว ต้อบ่ได้เอานั่น ต้อบ่ได้เอาถุงมาหลาย คลิปนี้ก็ได้หลายพอสมควรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้เกือบเต็มถุงค่ะ เบิ่งนะจ้า อย่างหลายเลยค่ะ ป่าแจ็คพอตนะคะ แจ็คพอตมาก ได้เกือบเต็มถุงค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเก็บเห็ด ดูกับเก็บเห็ดไปกับต้อเพลินๆ นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคนค่ะ ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย